ตู้ปลากินได้ค่ะ
เย้
น่ารักจังเลย
ปลามันแบบสวยมากอ่ะเดูสิ
อืม
นี่ สวัสดีค่ะแม่เอ็น
เกณฑ์ค่ะ
น้องเกณครับ
วันนี้นะคะเราทั้งหมดจะมาทำเมนู
ตู้ปลากินได้ค่ะ
เย่จะเป็นไงตามไปดูกันค่ะ เรามาเริ่มดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะตัวแรกคือ
อย่างแรก เจเล่ไลท์เฟรชชี่ค่ะ ตัวนี้เป็นกลิ่นบลูเบอร์รี่นะคะ นี่ก็คือเกดกินประจำเลย อร่อยมาก
ใช่ หาซื้อได้ตามเซเว่นนะคะ
ใช่จ้า
แล้วก็ตัวนี้ที่แบบเขาฮิตมาก เป็นไวรัลมากๆ นั่นก็คือ Ocean Gummy ของเพลนะคะ และที่สำคัญก็คือหายากมากด้วยเราตะเวนไปหลายเซเว่นไม่มีสุดท้ายต้องไปจบที่ซื้อช้อปปิ้งออนไลน์นะคะนะแล้วก็เผื่อถ้าใครไปเดินเซเว่นไม่สะดวกกด่สั่งออนไลน์นะ
ใช่ ใช หาไม่เจอก็อันนี้แทนได้ค่ะ
มีอันนี้ที่พอจะหาได้ อันนี้เป็นแบบว่าปลาทอง
ปลาทอง
อันนี้เป็นน้องหอยนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะทำเครื่องดื่มทั้งหมด 2 แก้วเลย อันนึงเป็นแบบ ocean สีฟ้าๆอีกอันนึงก็คือแบบเหมือนเป็นตู้ปลาทอง
โหลปลาทอ
โหลปลาทองอะไรอย่างงี้ค่ะ
ง
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนี่เซอร์ไพรส์อันนี้เหลือจากคราวที่แล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย สิ่งที่เราต้องหานะคะ ก็จะต้องแก้วสวยๆนะคะ แล้วก็แบบเหมือนเป็นแก้วสีใสๆเรียบๆนะ อย่าแบบมี texture ลวดลายอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็บีบเจเล่ลงไป อันนี้มันก็อาจจะบีบแบบเขาเรียกไง ยากนิดนึงนะ เพราะปกติเขาใช้พลังดูด ชอบความมันมีแบบจุดๆไข่ปลาอย่างนี้ไหม
เม็ดเม็ด
มันก็เลยทำให้แบบว่าดูแบบมีอะไร จริงๆจะบอกว่าเมื่อกี้ทำแก้วหนึ่งมาแล้วนะคะ ประสบการณ์สอนเราว่าอย่าบีบเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำแข็งใส่ลงไปมันก็จะฟูสูงขึ้นอีก
โอเคเฮ้ย น่ารักจังเลย
ใช่อ่ะ
โอเค
ต่อไปนะคะเราจะใส่
เยลลี่
น้ำแข็ง น้ำแข็งสิเธอ
น้ำแข็ง น้ำแข็ง กดแป๊บ โอเค
ใช้มือจกนะคะ ล้างมือแล้ว แล้วเราก็กินกันเองอุตสาหกรรมในบ้าน
กำในบ้าน
เจนมาว่ามันทักช้าเทกวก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 ออกไปเลย
เออ จริง
อ่ะ นี่ในส่วนของมาก็จะใส่ตัว Ocean Gummy นะคะ สีคือแบบน้องปลาสวยงามเดี๋ยวให้ดูข้างในห่อ นี่ ปลามันแบบสวยมากอ่ะ มีทั้งแบบนีโม่ทั้งดอลลี่
ทุกคน
ทุกคนเลยครับ
รู้ไหม โอเชียนก็ไม่มีห่ออยู่ตรงนู้น
<laughs> บอกทำไม นี่นะคะเราก็จะ
อ่ะ
เมื่อกี้น้ำแข็งใช้มือจก อันนี้อนามัยนิดนึงใช้ตะเกียบ พลิกนะคะ ก็คือเอาให้มันแบบยัดลงไปข้างล่างนิดนึง สุดท้ายตะเกียบไม่ไหวไหมโอเคอ่ะ
หนูว่าใส่ลงไปแล้วมันจะดูไม่เป็นหอยแน่เลยอะ
ไม่เป็นไรก็วางลงไป หนูวางบนสีฟ้า
กลมกลม ดูดิ ดูบนบกยังจะดูเป็นผักกาด
แต่มันน่ารักนะ
<laughs>
มันน่ารักนะหอยอ่ะ อร่อยไหม
อืม ไม่ได้ทำแล้ววันนี้
อันนี้ปลาก็จะต้องแบบว่าเขาเรียกไงจับให้มันแบบตั้งๆอ่ะ
อร่อย
มาเรามาใส่ปลาทองกันบ้าง อุ้ย ให้ดู
ปลาน่ารัก
ปลาทองมันมีความแบบ detail ดูดิตรงหางยังมีลายๆเลยอ่ะ น่ารักมากโอเคหนูชอบปลาทองมากกว่าตัวนั้นอีก
สรุปก็คือนิ้วเลยอ่ะง่ายกว่า
เรามาทำ น้องปลาทอง
เดี๋ยวมาต้องเติมน้ำแข็งนะต้องใส่น้ำแข็งท่วมๆ
มันติดกันไปไหมน้องจะรักกันเกินไม่ได้หมั่นไส้ ไม่ชอบให้ใครมีความรักต่อหน้า
แล้วเจ๊กับพี่
นี่ของแก้วแม่แอนนะคะก็จะเรียงปลาให้มันชิดๆแบบนี้แล้วก็เอาน้ำแข็งเห็นไหมเราจะเห็นว่าเอาน้ำแข็งดำอยู่ตรงกลางข้างในนะมันเลยทำให้ปลาจะแบบเหมือนยืนอยู่ทรงขอทำแซงคิวเกตไปก่อนเนาะเพราะเกตต้องเรียงปลานิดนึงแล้วเราก็จะเทสไปซ์ลงไป
งั้นหนูขอกินได้ไหม
สู้ซ่ามากเลย
ใช่
อุ้ยมันน่ารักขนาดนี้อ่ะ เกดดูสิ
อืม
นี่ ดูสิปลามาแบบครบทุกสีแก้วน้ำสีสันสวยงามน่ารักมีเม็ดจุดๆแบบนี้ด้วย
นี่ของเกดให้ดูข้างๆคือมีปลาทองเวียนว่ายปุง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 นี่มันว่ายถอยหลังมา
ต้องหมุนไปทางขวาสิ
อ่ะว่ายเอาใหม่ไหม
เออว่ายน้ำ
ปุงปุงปุง
เลย
ว่ายทวนน้ำ
ปุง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  แล้วก็มีหอยวางข้างบนด้วยเพราะว่าอุตส่าห์ซื้อมาแล้วเราก็ใช้เขาหน่อย
เสร็จแล้วเราก็เติมสไปรท์นะคะ
เย้ โอ้ยมา เหมือนน้ำทะเลอะ
เหมือนจริงสีสวยมาก
น่ารักอ่ะ
คือมันแบบไล่ layer จากสีฟ้าขึ้นไปสีขาวใสๆข้างบน
อืม ใช่ไหมน่ารักเนาะ
มาเอามาเทียบกันดูซิเกส ดูนี่ ว้าว
หนูต้อง ถือยังไงอ่ะมันดูกว้าง
อันนี้ถือดีๆนะแก้วชงมัทฉะมานะโอเค
น่ารัก
เรามาชิมกันดีกว่า นี่ค่ะจะบอกว่าเป็นเครื่องดื่มที่ทำง่ายมากน่ารักสีสันสดใสนะคะแล้วก็ที่สำคัญ
นี่ปลาตายไปสองตัวแล้วนะ
อร่อยมากด้วย
อืม
มันก็คือกินสไปซ์นั่นแหละน้ำหวานนะคะเยลลี่กัมมี่อะไรอย่างนี้นะคะก็ง่ายๆวิธีทำง่ายมากแค่หาวัตถุดิบให้ได้หาวัตถุดิบให้ครบนะคะใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กด
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับทุกคน
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย